สำหรับคนที่ คืออยากจะพัฒนาตัวเองอะ ให้เรา มีคนติดตามมากขึ้นแล้วก็สินค้าตัวเองอะขายดีมากขึ้นแต่บางทีติดเกี่ยวกับเรื่องไม่กล้าออกหน้ากล้องเนี่ย แล้วมันจะแก้ปัญหายังไงนะเดี๋ยววันนี้มิเชลจะมาให้เคล็ดลับหนึ่งเคล็ดลับเลย คือ เคล็ดลับเนี้ยเรียกว่าแบบ เหมือนคล้ายๆเคล็ดลับการยกเวทอะยกไปทีละนิดอะ คือ ให้เคล็ดลับชื่อว่าช่างแม่งมันแล้วกัน ชื่อมันดี อย่างตัวมิเชลเองอะคือเป็นคนที่ ไม่กล้าออกหน้ากล้องอะแล้วอายอะแล้วกลัว ไอ้แค่แบบ ออกหน้ากล้องอะแล้วพูด คือกลัวมากเลยนะสมัยก่อนไม่กล้าเลยอะแล้ว แต่เราอะก็อยากที่จะเหมือนพัฒนาตัวเองเพิ่มมากขึ้นใช่ไหมก็อยากจะพูดออกหน้ากล้อง ได้เหมือน บ้างเงี้ย แต่ทีเนี้ยก็ไม่กล้าออกหน้ากล้องแล้วทีเนี้ยก็เลยใช้วิธีการแบบ ช่างแม่งมันอะไรเงี้ยคือพูดอะทั้งพูดไม่ได้ก็สั่นๆอะแต่ก็ทำ แล้วก็ทำไปเรื่อยๆวันละหนึ่งคลิป ทำไปเรื่อยๆจนทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอะจนมันชินแล้วเราสามารถที่จะทำได้มากขึ้นแล้วก็เก่งมากขึ้นจากเราสามารถตอนแรกๆอะพูดได้นะ1 นาทีเนี่ยบางทียังไม่ถึงเลย ก็รู้สึกว่า คือปวดไปหมดอะเกร็งไงแล้วก็ปวดท้องปวดอะไรไปหมดแล้วเพราะว่าแบบเหมือนอายไม่กล้าออกหน้ากล้องไม่กล้าพูดอะไรเงี้ย แล้วมันก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆจาก1 นาทีพูด อ่ะวันนี้เราพูดได้1 นาทีเราก็ขยับพรุ่งนี้พูดได้2 นาที3 นาที4 นาทีจาก4 นาทีปัจจุบันเนี่ยชั่วโมงถึง2 ชั่วโมงก็สามารถที่จะพูดได้ แบบ ไม่ดูสคริปต์เลยสามารถพูดได้ยาวเลยแต่ก่อนเนี่ยนาทีนึงนี้ก็ถือว่า ยาวมากแล้ว แล้วก็ไม่กล้าพูดอายกลัวแล้วเกร็งปวดท้อง ไม่เอาเลยแหละไม่ออกหน้ากล้องเลยแหละคือจะอยู่เบื้องหลังอย่างเดียวไม่เอาหน้ากล้องไม่เอา ไม่อยากจะเป็นดาราไม่อยากจะเป็นอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนแบบลักษณะนั้น ติด แล้วเราไม่อยาก ออกหน้ากล้อง กลัวคนนู้นคนนี้เขาจะคิดอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นคิดแทนเขาไปเรื่อยแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ มันไม่สำคัญเลยว่าใครจะคิดยังไงกับเราอ่ะมันสำคัญอย่างเดียวคือ เราคิดยังไงกับตัวเองมากกว่าที่เราออกไปอ่ะเราถือว่าเราเป็นการฝึกฝนตัวเองในการที่จะออกมาพูด ฝึกฝนการพัฒนาทักษะของตัวเองไปเรื่อยๆทุกวันทุกวันเราไม่ได้แข่งกับใคร เราแข่งกับตัวเอง ใครจะแข่งกับฉันก็ช่างฉันไม่สนใจเพราะฉันแข่งกับตัวเอง ก็เคล็ดลับง่ายๆคือหนึ่งเคล็ดลับก็คือการที่เหมือนคล้ายๆการยกเวท ยกวันเนี้ย1 กิโลโอเค เรายกได้เว้ย พรุ่งนี้เพิ่มอีก1 กิโลเป็น2 กิโลยกได้ไหมอ่ะยกได้ไหวพรุ่งนี้เพิ่มอีกเพิ่ม ความ เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆแต่เราไม่ได้หักโหมว่า วันเนี้ยวันแรกกูจะยกแม่งเลย10 กิโลอย่างนั้นอ่ะไม่สามารถทำได้แล้วไม่สำเร็จเราต้องเริ่มจากเล็กๆไปก่อนแล้วก้าวขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆการพูดวิดีโอก็เหมือนกัน เราก็ต้องเริ่มจากเล็กๆไปก่อนจาก1 นาทีนี่แหละ มันสั่นไหมสั่นก็ช่างมันไม่เป็นไรยิ่งเราสั่นเท่าไหร่เนี่ยมันก็ไปยิ่งสร้างกล้ามมันยิ่งไปสร้างกล้าม develop ทำให้เราอ่ะแข็งแรงมากยิ่งขึ้นทำให้เราอ่ะพูดเดี๋ยววันพรุ่งนี้เราพูดเก่งได้แน่นอน แต่วันนี้ผ่านให้ได้ไปก่อน1 นาทีพรุ่งนี้เอาอีก2 นาที3 นาที ก็ผ่านไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างนั้นอ่ะ คือมิเชลจะบอกเลยว่าคนที่เป็นเจ้าของแบรนด์อ่ะ คนที่เป็น เจ้าของแบรนด์หรือว่าอยากสร้างตัวตนอ่ะ สิ่งที่สำคัญก็คือการที่ เราจะต้องมีทักษะทางการพูด เราจะต้องพูดให้ได้ นะคะเราจะต้องพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆทุกวันเหมือนการเก็บคะแนน เก็บคะแนนไปเรื่อยๆเพราะว่าทุกอย่างอ่ะมันเชื่อมโยงกับการที่เราจะ ไปประสบความสำเร็จอ่ะใน ให้มันยิ่งใหญ่ได้เพราะฉะนั้นการพูดก็เป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับคนที่ อยากต้องการที่จะประสบความสำเร็จแบบยิ่งใหญ่อันนี้ก็เป็นแต้มต่ออีกทักษะหนึ่งที่ ผู้ประกอบการทุกคนอ่ะจะต้องเป็นนะคะ วันนี้นะคะ Michelle Romchalee นะคะก็ไปก่อนแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่ติดตามรับชม Michelle Romchalee Loccistar นะคะแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะวันนี้